สวัสดีนะครับเพื่อนๆสายเปตอง ตอนนี้จะให้ชมเปตองรอบตัดเข้า4ทีมนะครับ ตอนนี้ ประเภททีมอายุ150ปีรวมกันนะครับ คู่นี้ ก็ใช้กันว่า ในมุมมองผมก็คือตัวเต็ง เต็งหนึ่ง น่าจะเพราะว่าแน่นมากทั้งพี่มาลีพี่ลีนี่ก็ตีเปตองเป็นมือตีอยู่แล้ว ผู้พันโอแล้วก็ อดีตทีมชาติโค้ชเต็บเข้าเปตองแน่นมาก <laughs> น่าจะเป็นมือเข้าที่ดีที่สุดนะตอนนี้ นะ ขนาด ดูพี่มาศจะตี จะดูนะ มาจะฟัดลูกแรกเลยนะ ซอยปั้ง ลูกนี้ไม่จอดเลยแก้ตาย เดี๋ยวจะดูนะครับ นี่คือทีมเต็งเขาชนะมาแบบลอยๆแต่เช้าเลยนะ สบายๆไม่มี ดูก็ติ๊บเข้านะครับลุง ดูลูกเข้า ปัก เปลี่ยนนะ
ตีตัดเลย ตีตัดเลย
ลูกพิมาศตีลูกครับ ปั้งอ้าวมันจอดอยู่แต่มันจอดห่างครับ เต็มเม็ด แสดงว่าพี่ลีเป็นมือกลาง ผู้การโอเป็นมือตี เป็นแบบนี้ ทีมนี้แน่นมากอ่ะ โอ้โห เข้าพี่สุมาลีตีไม่ใช่เข้าอ่ะ ซัดปั้งเบี้ยวอ่ะ เสียเปรียบลูกเยอะแล้วนะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นเข้าคุม ปรึกษาเลย ช่วยกันคุม
วัดดูก่อนดูวัดดูก่อน
คุมแล้วครับตอนนี้ จะดูนะครับว่าจะคุมดีขนาดไหน
กินกันอยู่หลายเซนอยู่ น่าจะมีถึงกับ2 เซน เพราะไอ้ลูกล่างลูกที่ชนะ
ก็คุม2ลูกแต่ก็ห่างๆครับผมไม่แน่ใจว่าเขาจะตีไล่หรือจะเข้าอะ ให้ดูจุดตกแบบนี้เข้า มาดูนะครับ เขาเป็นมือตีโอ้ยอัพมา ตีรับสองเนี่ย อาโนตีครับลูกนี้ จักโอ้ยเปิดใส่หน้าเลย ลูกนี้จะกล้าตีไหมครับ เข้า เข้าเอาสาม แต้มสามได้ไหม ได้ ดูต่อครับ ใครชนะจะเข้ารอบ4ทีม ก่อนนะครับ ใครแพ้ก็ไปตัดล่างใหม่ ต่ำ ไม่เดินหลายรอบแท้
เดินออกกำลังขา
อ๋อเหรอ ดูพี่มาดเตะครับเลย ดูลูกตีพี่มาดครับ ป๊อก จอดแทนเลยครับ ลูกคาโนก็จะเตะกันครับ สับมาปังอุ้ยตกหน้า ตกหน้ากระโดดซัก โคตรเติบจะไปเข้าเปลี่ยนเอาครับ ดูลูกเข้าโคตรเติบนะ โอ้ไม่เปลี่ยนเสียเปรียบลูกแล้วครับต่อมารอบนี้ ต้องช่วยกันคุมอย่างเดียวแล้วครับ อีลีเข้ามาโอ้ไม่เปลี่ยนอีกครับ จบ ลูกนี้เปลี่ยนนะ พี่มาศต้องตีครับลูกนี้ แค่โดนก็ได้เปรียบแล้วนะครับ ลอยมาบังดอง นะขาดแต่จอดนะจอดแต่ว่ามันห่าง ตอนนี้ ได้เปรียบลูกเยอะนะครับ เพราะว่ามือเข้ายังไม่เข้าไม่ยังได้ออกลูกเลยพี่มาศตีจอดไว้4 ลุม 1แล้วก็ได้ลูกในสนามอีก เหมือนจะเปลี่ยนนะ พี่สุมาลีเตรียมจะตีครับตอนนี้ ไปมาปั้งไม่โดน เตรียมตีอีกลูก อะไรมาปั้งโอ้ยนิดเดียวเหมือนกันนะ ต้องตีอย่างเดียวเลยครับ มีอะไรอีก2ลูกด้วยครับ ดูมือเข้าตีครับลุงเหมือนกันครับ เหลืออีกลูกหนึ่งพี่ ทำไปทำมาจะเสียแต้มจากเหลือลูกตั้ง4ลูกนะครับ เอาจนได้2 3บ่ พี่มาศได้3ครับ ครับ ตั้ม กดตึบเข้าหลุดหน่อยนึงลูกนี้ตีครับโอ้ตีหวานนะ ตีไม่ตาย ดูลูกเข้าลูกนี้ครับ ปัง เหมือนกับไม่ถึงเหมือนกันครับ มาลี ต้อง ลูกนี้จะสั่งตีตัดนะ โอ้ยลูกนี้ตีสวยครับ ตีจอดนะแต่เสียเปรียบลูกเยอะ ตีแค่ตัดแต้มเท่านั้นนะครับเพราะว่าลูก เสียเปรียบคู่ต่อสู้เยอะมาก ดูต่อครับ คะแนนทีมชูบางใหญ่นะ ลูกนี้เข้าดี ตีอย่างเดียว หมวยต้องตี ตีหวาน ดูลูกเข้ากดตึบ ดูมือเข้าจะเข้ามา ปั่นมาแป๊บดูเข้าดีด้วย ดูพี่มาลีตีมือ บล็อกโอ้ตีจอด โอ้โห สะบัดปึ๊กเลย พี่มาดจะตีครับลุง เตรียมฟาด อย่างหนักฟาดปังโอ้ย ดูลูกตีลูกนี้ครับ <laughs> โอ้ยเรื่องนี้เปลี่ยนสวย มาดูโค้ชตึ๊บมาจะมาขึ้นลูกต่ออีกแล้วครับ ดูโค้ชตึ๊บเข้าลูกนี้ครับ ต๊บ มาไม่ถึง ขาดนิดนิด มาจะตีเลยครับ ซัดปั้งโอ้ยผิดนะ ตรงนี้ต้องโดนนะครับจอดซัดไม่จอดอีกครับเสียเปรียบลูก หนึ่งแล้ว ลูกก็เติบจะเข้ามาลูกนี้ เขาสวย
เราไม่ต้องเกมต้องการแต้ม มันไม่เกมแล้วล่ะ
มาลีตีปั้งโอ้ จอด
เนี่ยที่บอกตัวจี๊ดนะ
ไหนตัวจี๊ด
ตัวจี๊ดเลย
เดี๋ยว เล่นกับต่างประเทศมันดีตีดี
คนชื่อลีนี่ตีแม่นทุกคน
มีขู่ด้วย
ดูพี่ลี จะเข้า มาปั๊บ ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนไม่ว่าตียากเลย
จะยากใช่ไหมพี่
ตียากเพราะถ้าโดนลูกตัวเอง มันเสียสามเลยฮะ
เหรอ
มันตีไม่ได้เลยมันห้ามตีเลยนะ
ไม่ต้องเลย
ถ้าตีปุ๊บแพ้มีโอกาสแพ้เยอะเลยแต่ถ้าโดนลูกเขาโอเค แต่ถ้ามันโดนลูกตัวเองอะ เสียสามเลยไม่มีลูกคุมเลยแล้วเขาก็จะพอดีคำ แล้วก็เสียเป็น6เกมเลย
ครับ
ยัง
ต้องวัดนะครับ ลูกนี้ต้องแท็กลูกตัวเองเข้ามาเอาครับ ว้าว
สวยงามครับ
ตีเปลี่ยนอยู่ดี
ทีนี้ไม่ต้องวัดเลย
มาดูพี่สุมาลีจะตีลูกนี้นะครับ
ใช่โยนมาเลยตรงๆมาตรงนั้นแหละ แต่นี่ไม่ได้เว้ยลูกเราเหลือน้อยกว่า
ลอยมาปังโอ้นี่ลอยมากันก็ต้องตีตามนะครับ ปังโอ้ตีจอดป้าบ ได้เปรียบเฉยเลย
ตีแต่แต้ม
โอ้โห เสียหนึ่งอยู่ครับนะครับ ได้8-6ครับตอนนี้ มวยรองนำ เข้าดีครับ การหนูจะตี ก็ตึบจะเข้า แบบตั้งใจแล้วครับลูกนี้ ดูลูกตีพี่มาศครับ บัก
จะไปเล่นยังไงมันไปนั่ง ตาหมาตกรอบตาหมาตกรอบตาหมาที่สองรอแล้วโดนลูกตาหมาตกรอบตาหมาตกรอบ มันไม่ได้แค่กลัวไม่ได้เล่นกับมัน
ดูลูกเข้าครับป๊อป ลูกนี้ก็ยังเข้าสวยครับ ผู้การโอตีถ่ายแต้มสวยครับ ดูลูกเข้าโคตรตึ๊บครับ ดูลูกตีพี่มาศลูกนี้ โอ้ว้าวแจ่นมา เข้าทางเข้าทางเข้าทางอีกดูลูกเขาพิลีนะครับ เข้ามา เปลี่ยนห่างๆ
ชอบก็จัดไปเนาะ
เอาตีหวานนะครับลูกนี้ ลูกนี้ให้เข้าครับไม่ตี จบไม่ถึง
แล้วตีติดตีนะ ว่าเราเข้าทางนี้
โอ้2 แต้ม
อยากเหมือนเตือนสติไงพี่
ดูครับ ลูกนี้เข้าหลุดนะ ลูกนี้เข้าสวยก็วัดดวง วัดดวงว่าตีติดไม่ติด มาตีครับปั้งไม่โดนนะ ลูกนี้ตี
เข้ามาก่อนตีทำไมฮะ โอ้ไปตองไปตีสัก10 เมตร ไม่ได้โอ้ไปตองสัก10 เมตรไปไล่ไง ห้ามเนี่ยโอ้ห้ามไม่ได้เลยอ่ะ ไปตองสัก10 เมตร ไม่ ผิดยังได้สองทีละสามเลยพี่
อือหือ
ตามพี่บ้างแล้วเอา เปลี่ยนไม่เปลี่ยนไม่รู้ว่ามันคุมดีไง เปลี่ยน
ไปจัดไป
จัดไป เนี่ยลีก็เข้ามาตามรอยเข้ามาเนี่ยไม่ต้องไปตี เอาไอ้เหี้ยกูบอกอ่ะ
เฮ้ยเอาไปเก็บเลยใช่ไหม เขาจะตีตัดก็ห้ามอะไรก็ห้าม
การโอต้องเตรียมเป็นลูกเกม
เปลี่ยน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 
ดีแล้วเสียน้อยแล้ว
โอ้โห สุดยอดพี่
อันนี้วัดใบเหลืองแล้วเขาวัดอ่ะ
วัดเลย
เขาวัดใบเหลืองแล้วห้ามเขาบอกให้วัด
เอ้า
ไม่ยอมวัด
ขึ้นมา
วัดใบเหลืองอ่ะ
มึงก็วัดให้มันเป็นกิจจลักษณะไอ้มาดมึงอย่าวัดแบบทรงๆทุกวัดไม่เป็นกิจจลักษณะ
นั่นไง นั่นไง
มึงจะวัดทรงๆไม่ได้
พี่โอตีพี่วัดเอา
ไปวางดิ
เมื่อกี้พี่โอตีพี่วัดดิ จมอยู่นี่แล้ว
ไม่ถึงพิษที่เหมือนไม่เต็มใจแล้วก็ไปให้พวกตัวเองวางมา
มันรู้อยู่แล้ว
เป็นเฟนเลย
มันเป็นเซนอยู่ เอาไม่ได้เข้าข้าง
เอาดิเอา
พี่ลีเข้าเปลี่ยน
เขาต้องเข้าเปลี่ยนอยู่แล้ว ไม่ต้องมันห่างไงไปตีตัดทำไม
น่ะเขาไม่เกมไปเลย โอ้ผมหวังเอาแค่แต้มไม่หวังเอาเกม
หัวใจไม่ดี
ผมมีแค่6
ผมมีแค่6นะ
นะพี่บวกไปเลยนะ
อนุตีโอ้
เนี่ย
โอ้
โห
สุดจัดลูกพี่กู
เตะเตะเตะ เดี๋ยวให้เขาอีกใบได้ลุ้นเกมแล้วเรา เพราะยังไงเขาเข้า
ไป
ม่านลูกใครอ่ะลูกดำเหรอ
ลูกเรา
อ๋อลูกเราเสียน้อยอยู่เว้ย
พี่ลีตีครับลุง
อ้าว โอ้ยสุมาลี
เข้าดีกว่าป่ะ
หัวใจจะวายไหมเนี่ยเข้าเกมไปเยอะ เข้าแทนได้ไหม
เข้าเปลี่ยน วัดลูกสุดท้ายตีโดนเกม
ยอมอ่ะ
ลอยๆนะหนู ตีลอยๆมาตีลายไม่เป็นหรอกตีลอยๆมา
ผมเคยออกหน้าออกตาดิ
ตีลอยๆมาเลยมุมเลย ตีจอดถอยหลังหมุนไปเลขแปด
เข้าเปลี่ยนมือวะ
ทำไมไม่ตีวะกูงงที่ผายเลยเข้าเหมือนโกรธตัวเองด้วยนะ
ตีหาอะไรวะลูก
ดูพี่ลีตีลุงนี้นะครับถ้าถูกจะเกมเลย ถูกด้วย เป็นทีมชูบางใหญ่5เข้ารอบ4ทีมไปก่อนนะ
ตีโดน